ไม่มีเธอแล้วเรื่องอะไรไม่อยากจะรับรู้ไม่มีเธอแล้วคำพูดใดก็ฟังไม่ได้ยิน ทุกความรู้สึกทุกการสัมผัสไม่ตอบสนองกับสิ่งไหนๆได้แต่คิดถึงเธอ
แล้ววันนี้พวกเรา K-OTIC นะครับก็มาเรียน acting class นะครับเตรียมตัวสำหรับถ่าย เอ็ม วี วันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ที่เรียนไปก็คือเขาจะสอนให้เราดึงอารมณ์ที่เรามีต่อคนที่เรารักเนี่ยหรือว่าเราจินตนาการถึงคนที่เรารักมากที่สุดเราก็จินตนาการว่าถ้าคนคนนั้นจากไปเนี่ยเราจะรู้สึกยังไงการที่ทำอย่างนี้เนี่ยมันทำให้เราเข้าถึงบทที่พวกเราจะเล่นในวันพรุ่งนี้มากๆตอนนี้เราก็รู้วิธีที่เราจะนำสิ่งที่เรารู้สึกข้างในเนี่ยออกมาได้แล้วครับ
รู้บ้างหรือเปล่ารู้บ้างหรือเปล่าทนฝืนเป็นผู้ชายทำไมร้องไห้ ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วฉันกำลังตายฉันกำลังจะตาย ฝืนไม่ไหวจริงๆ
รู้สึกว่าตัวเองก็มีความทรงจำหลายๆอย่างที่เราแบบก็ไม่ได้ใส่ใจแต่พอแบบนึกถึงแล้วเราก็แบบรู้สึกเจ็บ
แล้วก็เป็นของที่แบบเหมือนเราเคยสัมผัสแต่แบบเราไม่ได้เจอแล้วอะครับเหมือนกับได้เจอสิ่งที่เราแบบไม่ได้เจอมานานนะครับ
ทำให้แบบเรานึกถึงแบบความทรงจำของสมัยก่อนเนี่ยครับแล้วก็ทำให้แบบนึกถึงที่แบบทุกอย่างก็เลยแบบเออร้องไห้บ้าง
ตอนที่เราร้องไห้บ๊อบนึกถึงคนที่บ๊อบรักมากที่สุดในโลก
ไม่มีเธอก็ไม่อยากหายใจ
เรื่องราวซีนนี้นะครับก็เป็นว่าเรานึกถึงคนรักเก่าของเราต้องร้องไห้จริงๆครับผมเพื่อเราต้องผ่านเวิร์กช็อปมาแล้วนะครับทั้งหมดก็ไม่ค่อยได้ว่างผมก็พยายามให้ดีที่สุดครับ
ไม่มีเธอก็ไม่มีหัวใจ ไม่จำเป็นจะอยู่ใช้ชีวิตวันพรุ่งนี้ อยากจะให้มันจบจบแบบนี้คงลืมได้ลง